สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เฮากะได้เข้ามาป่าคือเก่ามื้อนี้ คือมื้อนี้นะ มีชาวบ้านนะเขาบอกว่าหม่องนั้นหม่องนี้งามนะ คือเฮาบ่จัก และบัดนี้เฮาอยากไปเลาะเบิ่ง และสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งก่อนนะ เพราะว่ามันมีหม่องงามๆบ่หยังแนวนี้นะ เพิ่นว่ามีหลายหม่องหลายบ่อนนะ แต่คือว่าเฮาบ่จัก เฮามาอยู่ในบ้านนี่กะหลายปีแล้ว แต่ว่าคือมาจากกรุงเทพกะประมาณเดือนหนึ่ง 2 เดือนนะ คือเฮากะไปกรุงเทพอีกแนวนี้ คือเฮาบ่ได้อยู่บ้าน เฮาเลยบ่จักว่าสถานที่แบบว่าสวยๆงามๆแถวบ้านนี่มันมีอยู่ และบางทีที่เฮาถ่ายคลิปเฮากะไปไกลเลยนะ คือขึ้นภูขึ้นหยังไปเลยนะ แต่เพิ่นบอกว่าคือแถวบ้านนี่กะเขาฮ้องภูคือกันแหละ ภูสังแฮนะ แต่ว่าคือมันมีคนมาอยู่หลายเด้ มันก็เลยแบบว่าส่ำว่าบ่แม่นในภู แต่ที่นี่เพิ่นว่าคือกันเลยกับอยู่ที่ภูที่ว่าเฮาขึ้นไปนะ งามคือกัน และพวกเฮาก็เลยมื้อนี้สิพาเลาะเบิ่งก่อน จุดประสงค์ของเฮาก็คือสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งก่อน และมื้อนี้พ่อเฒ่าแล้วบอกว่า จั่งใดก็มา แล้วก็ให้ไปหาเลาะเบิ่งแฮ้วไก่ป่านะ คือเพิ่นใส่ไว้ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันนี่ก็ได้ไก่ป่านะ แต่ว่าคือเฮาขึ้นภูเด้ เฮาขึ้นภูแล้วบัดนี้เพิ่นพัดได้ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเดี๋ยวเลยตั้งใจว่ามาเบิ่ง แล้วบัดนี้คือเฮาสิยามเองนะ เฮาสิยามเอง แล้วบัดนี้ถ้าเกิดถืก เฮาก็สิได้ถ่ายไปให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเวลาไก่ป่าถืกนี่มันเป็นแนวใดอะนะ เอ้า ไปเบิ่งนำกันทุกคน โอ้ เห็นแต่ขนนะ ไก่ป่านี่ คือในป่านี่ฮะ ยังอุดมสมบูรณ์อีหลีนะ ป่านี่ยังบ่ได้ถืกตัดเลยแถวนี้ฮะ เอา ในระหว่างที่เฮาย่างมานี่ก็เจอแฮ้วไก่ป่านะ ที่เพิ่นใส่ไว้แหละ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ เพิ่นก็ได้ไปโตหนึ่งนะ ไก่ป่านี่ แล้วก็นี่ แฮ้วที่เพิ่นใส่ก็ใส่แนวนี้เด้อทุกคน นี่นะ พอมันมา มันเหยียบนี่เนาะ มันเหยียบนี่มันก็ถืกขาเลย ก็ถือว่าเป็นอันวิถีชาวบ้านนะ ที่ว่าเพิ่นได้ใส่นี่ ไป เดี๋ยวเฮาย่างต่ออีก เพราะว่าเพิ่นบอกว่าใส่อยู่หลายด่างนะ ใส่อยู่หลายด่าง แต่เพิ่นบอกมาว่าให้อยู่จุดนี้แหละ ตามทางไปเรื่อยๆ เพิ่นนะ แล้วสิเห็น ก็คือมื้อนี้จุดประสงค์ของเฮาก็คือแบบว่าเข้ามานี่แหละ ย่างป่าแล้วก็หาเบิ่งแฮ้วเลย หาเบิ่งแฮ้วไก่ คือเฮาก็หาก็เห็นแฮ้วอยู่หลังเดียวนะ ยังบ่เจอเลย จักอยู่ไส แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ย่างตามเส้นทางไปเรื่อยๆ นะ คือย่างมาก็เห็นแหละ เห็นด่างที่ 2 แหละ คือเก่า บ่ถืก นี่ เห็นแต่ขี้มันนั่นนี่ แต่ว่าเห็นแต่ขี้ไก่เต็มอยู่ แล้วก็ด่างนี่ก็มีแหละ คือขี้ไก่หลายนะแถวนี้ แต่ว่าโตมันน่ะยังบ่ได้ <laughs> เห็นหลายดังเลยทุกคน แต่ว่ายังบ่ถืก นี่ก็อีกดังหนึ่ง บางทีแบบชาวบ้านแถวนี้แปลกนะ แบบว่าเวลาถืกนี่ เวลาไก่ป่าถืกนี่ เขาบ่ได้เอาของกันนะ คือเขาสิถือไปให้ คือเขาฮู้ว่าเป็นของไผนะ แล้วเขาถือเมือให้อยู่เฮือนเลย คือวิธีการที่เพิ่นใส่นี่ก็เนาะ เพิ่นสิเอาอันพวกข้าวเปลือก หรือว่าแกบนั่นนี่ แล้วก็นี่ก็เป็นลังสุดท้ายแล้ว คือบ่ถืกมื้อนี้ นี่คือเพิ่นสิเอาอันขี้แกบปนข้าวนั่นนี่แหละ เอามาอัน เอาข้าวเปลือกปนข้าว พวกอันเศษข้าวอะนะ แล้วก็เอามาวางไว้นั่นนี่ พอไก่มันมาเห็นมันก็สิสับกิน มันก็ย่างวนไปวนมานี่ มันอาจสิไปเหยียบนี่ได้ พอเหยียบนี่นะ เหยียบนี่ตึ๊บเนาะ เหยียบนี่ อันนี้มันก็ลั่นเลย มันก็ของแข็งมาเลย อ่ะ แล้วก็ได้พาทุกคนกลับบัดนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้เลย แร้วไก่ป่านี่ก็ อ่ะ นี่ก็เป็นหมากหำโป่งนะทุกคน คืออยู่บ้านนี่เขาสิฮ้องหมากหำโป่งอันนี้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังนะ คือพาเลาะซื่อๆ มื้อนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ฮากไม้ ฮากไม้นี่ก็จะคืออันเส้นผมนี่ <laughs> นะ คือพาทุกคนเลาะป่าซื่อๆ นะมื้อนี้ บ่มีหยัง โอ้ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่น หมวกตกเลยทุกคนเอ้ย
เอานะ เอาพาโต๊ะ
เอาไหมก่อน หมวกตกสั่น เรียบร้อย
เปิดไฟนะ
ยังเป็นผงลงเลย
อืมจะทำ
มีปลาบ่เนาะ ไปย่างเลาะต่อบัดนี้ โอ้นี่ก็มีเครือคอห่อด้วยนี่ อันอยู่ไทยเขาห้องอันวอลเพชรนะ นี่คมๆนี่ ลายเลย โอ้ นั่นก็แมน เป็นเครือยาวขึ้นไปถึงผู้ทุกคน แต่อยู่ตามบ้านนอกเฮานี่คือ บ่มีราคานะ อันพวกวรเพชรอย่างนี้ ก็คือบ่มีราคาแต่ถ้า ตกไปอยู่ กรุงเทพก็แพงแพงอยู่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อน ที่อัน คอยไปเฮ็ดงานนะ อยู่ร้านน้ำคม ขายน้ำคมนะขายน้ำคมน่ะก็คือ สมุนไพรจีนนะแต่มันก็คือนี่แหละ เครือข้อห่อนี่แหละ หรือว่าบอระเพ็ด เพิ่นก็ไปต้มแล้วก็ ผสมหลายอย่าง แล้วก็ไปขายเป็นแก้วแก้วละ6 บาท6 บาทเด้ เมื่อก่อนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็อยู่ร้านนั้นมงวอ ร้านมงวออัน อยู่บางหลักอะนะ คืออยู่ในหันก็ ปี2 ปีนี่แหละประมาณนะแล้วก็ได้ออกมา เอาแล้วเฮาก็ได้มาฮอดแล้ว มันสิเป็นพวกอัน ด้านหิน อันนี้ฮะ มันสิเป็นด้านหิน นี่ก็โอ้งามเลย งามเลย โอ้ยปลาทุกคนเอ้ย ดู ปลาน้อยๆนะ หลายเลย ปลานี่หลายเลย แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ถืออุปกรณ์มานะ คือว่าย่างมานี่ก็ไกลเติบทุกคน เพราะว่าเฮามาจากบ้านนี่ เฮาขับรถมาแล้วเฮาจอดรถไว้อยู่พุ้น แล้วเฮาจั่งย่างเข้ามานี่ฮะ คือไกลเติบ แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิได้มาอีก แต่ว่าสิได้หาอุปกรณ์มาเอาปลามื้ออื่นนะ เพราะว่ามาเบิ่งแล้วปลาหลายเลย โอ้ บ่อนอยู่ โอ้ โอ้ ปลานิลก็มีได้ทุกคน โอ้ ปลานิลก็มี เพราะว่ามันเป็นพายเขานะ อันนี้เป็นพายที่มันต่อลงมา แล้วบางทีน้ำมันล้นนะ น้ำมันล้นพายเขาแล้วปลาแล้วมันลงมานำ นี่มันลงมาอยู่แถวนี้ เอา เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ คือเฮาสิได้เอาเบ็ดมาใส่ เพราะว่าเห็นอันชาวบ้านเขาบอกว่าเอาเบ็ดมาใส่ก็ได้นะ ในนี้นะ เอาเบ็ดมาใส่ก็ได้ พวกปลานิล พวกปลาหยังสิมี เพราะว่าปลานิลนี่มันมาจากที่ว่าบางเขาปล่อยนั่นแหละ เขาปล่อยแล้วที่นี่น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมแล้วมันไหลลงมานำ ปลามันก็เลยลงมาอยู่นี่ ก็คือพวกปลานิลนี่ก็สิหลายแน่ เห็นเพิ่นบอกนะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้มาใส่มื้ออื่น เดี๋ยวมาใส่ลองเบิ่ง เอ้า ก็คือ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ คือเฮาสิได้มาใส่เบ็ดในนี่แหละ เห็นเพิ่นว่าเอาเบ็ดมาใส่ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาก็สิได้เอามา แต่เพิ่นว่าใส่มองนะใส่บ่ได้ เพราะว่าอันขี้เหงื่อหลายในนี่นะ ขี้เหงื่อมันหลายแล้วบัดนี้ ถ้าใส่มองก็มองสิขาดนั่นแหละ มันสิถืกขี้เหงื่อหลายกว่า เอาเดี๋ยวฝากคลิปต่อไปเนาะทุกคน คือมื้อนี้ฮะเฮามาเลาะเบิ่ง เพราะอันนี้มันอยู่ในบ้านนี่นะ แต่ว่า คือเฮาก็บ่เคยมา แล้วก็บ่จักสถานที่พร้อม และมื้อนี้แหละก็เลยได้ถามชาวบ้านเขาแหละ แล้วเพิ่นก็บอกว่าจุดนั้นจุดนี้ แต่ที่จริง หลายทุกคน หม่อง สวยๆงามๆนะ เดี๋ยวสิได้พาทุกคนเลาะ เพราะว่าถามเพิ่นมาเลย มีหลายหม่องหลายบ่อนเลย เพิ่นว่า ฮะ จะได้กับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ทุกคน ฝาก คลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกัน